แล้วใช่ไหมคะ
สองทับสามส่งเข้าประกวดโดยคุณครูสุวรินทร์นะครับ
คุณครูสุวารินนะคะ มาดูซิว่าลูก ลูกเทวดาของคุณครูสุวารินจะเป็นยังไง
มีกองเชียร์ทางด้านบนนะครับส่งเสียงเชียร์นะฮะให้กำลังใจกันนะครับ ต้องไปถามเรื่องละหมาดแป๊บนึง ลงไปถามเรื่องละหมาด
โอ้ยลูกชายบังเกิดเก่าอีหลีตัว
โอ้ยลูกหลาลูกเทวดาของแม่ตื่นแม่ลูกคำเอ้ย
เอ
ตื่นขึ้นมาหากินข้าวกินปลามันสิบ่มีแห้งดอกได้มื้อแลงนั่น
อ ลูกคำลูกคุณ
มาลูกคำ
ลูกแม
ลูกคำลูก่คุณ
ลูกเทวดา
เทวดาของอีแม่เอ้ย
คือเบาง่ายแท้น้อ
ตื่นลูกตื่น
เอ้ย ลูกชายคนดีก่อนนี้มันมากแม่นลูกชายคนดีเดี๋ยวนี้มันบ่แม่นเหตุงานบ่เป็นอย่าเม่นพักสายตายามแรงลงมาถ้าเบิง มันหาวไปเที่ยวเมิดคืนกลับมาเอายามเศร้าไปเที่ยวเมิดคืนกลับมามีแต่เมาบ่ฟังคำเบาบ่ฟังนอกคำจ้าลูกเอ้ยลูกลาพญา ของแม่มือหนึ่งมือหนึ่งเวียกงานบ่เคยแลมือหนึ่งมือหนึ่งขี้คานคักแท้รีดให้แต่เงินแม่ได้มือและให้ใส่กันบ่ได้ดังใจกะเครียด มันโกรธาแม่แม่ขอตังจากยังยามเห็นหน้าแม่แม่ขอตังต้องถวายลูกเทวดาอย่าให้เพิ่นได้โกรธาเดี๋ยวโลกาสิบันไลสิบันไล เทวดาของแม่เทวดาของแม่ บัดผมสำราญแท้ลูกหักลูกแพง ลูกเทวดาลูกหักลูกแพง ลูกหักลูกแพงลูกคำลูกคน ลูกชายเทวดาเกิดมาบ่สนใจลูกชายเทวดาเกิดมาบ่เอาไผแต่งแต่รถมอเตอร์ไซค์เทไปก็เทมาให้ไทบ้านเขาซาไปทั่ว เมื่อบ้านโทรศัพท์คุยสาวแม่เอ้ยเป็นวันวันโทรศัพท์คุยสาวแม่เอ้ยจนรำคาญขี่รถเลาะบ้านเป็นแป้นหอดโรงเรียนเฮ็ดให้สาวกับโปงเฮียนแนมเบิง ว่าบ่ได้เกี่ยวงานยามได้มอเตอร์ไซค์กวนเมืองเกี่ยว งานยามใดขึ้นซื้อลือเรื่องมันตอบหาเรื่องนาหารหมอลำอวดลอยเป็นประจำมันเท มันสะใจแม่ซ้อนแม่ว่าเทวดาก็ให้ใส่แม่สอนแม่ว่ารำคาญตาคอกใส่
โอ้ยบักเทวดาใจบัดไทยบอกวิ่งแม่ บอกวิ่งแม่
รักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วตั้งหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยแล้วก็ดูสวยดีพอไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆไทยแลนด์ land of ใหม่ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยวว่าไตใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยวว่าไตใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทยฉันมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทยฉันมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทยฉันมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย
That's what I'm talking about. Bump the sound, bump the sound. Yeah, man.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วตั้งนานหลายปีเช้านี้นึกถึงใจอยากเข้าหอใส่เราไปเที่ยวกระบี่ดามันลักษณะใจฝรั่งบอกกลับไปนะไอ้วอนดูสิพอมาถึงฝรั่งตกใจเฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่คือไม่ปลื้มไม่ปลื้มรอยดีรอยดีชอบพอกันชอบลันตาเช้าเรือที่ว่าร่างของข้าวชอบพอกันชอบลันตาเช้าเรือที่ว่าร่างของข้าวเยี่ยว
เจ้าเลยนี่แหละครับเมืองไทยฝรั่งบอกไอ้แค่บอกสบายสบายเจ้าเลยนี่แหละครับเมืองกรุงถ้าเด็กชอบเรากรุงแล้วลุงบอกจะทำยังไงเที่ยวเลยเสรีดีจังขนาดผมไม่มีกระตังก็ยังชอบกระจุยกระจายเจ้าเลยเจ้าเลยมาอยู่เมืองไทยก็เจ้าเลย
I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand. I want to walk up in the mall and meet them girl in Siam. I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand. I want to go up on the beach and put my feet on the sand. Where the beach them? Shit, the taxi them. Which way we go? Which way we go? Ooh. I want to see where you want to jump. You know?
งานเข้าฝรั่งและเสียพาสปอร์ตที่มีเฮ้ยมันไทยไปไหนผลิตไทยแล้วก็ว่าใจเดียตามคืนอีกทีได้ไหมไม่เกินนะสามวันเจ็ดวันพาสปอร์ตไปนั้นนะกลับมาได้ไงคนไทยเนี่ยเขาว่าสุดยอดเมืองไทยเนี่ยเขาว่าสุดยอดจะเข้าจะออกมารู้สึกปลอดภัย
ฉันมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทยฉันมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทยฉันมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทยฉันมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย
You understand? I like it.
Welcome to Thailand สู่ดินแดนสุขีหลายเชื้อหลายชาติและดินแดนเสรีไม่ว่ามีหรือไม่มีเรามาเที่ยวกันได้อะไรก็ ตายอะไรก็ตายนี่แหละเมืองไทย
จบลงไปแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับสองทับสาม รอสักครู่นะครับ ตอนนี้แฟนคลับกำลังนำดอกไม้มาให้นะครับ
เมื่อกี้เห็นคุณครูสุวารินมายืนนับแล้ว
นี่คุณครูสวรินทร์นะฮะ
ค่ะ
เหมามาเกือบหมดเลยนะครับ แฟนคลับเยอะพอสมควรนะครับชุดนี้ครับสำหรับชุดผมรักเมืองไทยและลูกเทวดานะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ
ค่ะในช่วงนี้อาหาร